เรียนในห้องเรียนกันมานะครับ ข้อขอไข่ ซิลิโคนมีอยู่หลายชนิดขึ้นอยู่กับลักษณะโมโนเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบ อันนี้ถูกต้องครับซิลิโคนนั้นมีอยู่หลายชนิด แล้วก็มีลักษณะของโมโนเมอร์เนี่ยหลายชนิดด้วยกันที่เป็นองค์ประกอบขึ้นอยู่กับ จุดประสงค์ที่จะนำมาใช้นะครับอย่างเช่นซิลิโคน ใช้ในการเสริมสวยนะครับซิลิโคนเสริมสวยก็ซิลิโคนเนี่ยมันก็จะมีทั้งซิลิโคนที่เป็นของเหลวนะครับซิลิโคนที่เป็นแผ่นซิลิโคนที่เป็นก้อน นะให้เพราะฉะนั้นเลือกเลือกใช้ตาม อำเภอใจเลยนะครับ มาดูข้อคอควายซิลิโคนเป็นสารที่เป็นฉนวนไฟฟ้าสามารถยึดติดกับวัตถุได้ดียืดหยุ่นสูง ถูกต้องครับซิลิโคนเป็นฉนวนไฟฟ้า แล้วก็มีความยืดหยุ่นในตัวด้วย ข้ององูซิลิโคนสามารถใช้ เป็นการประสานใต้ท้องเรือได้ซึ่งข้อนี้ มันเป็น มันหนักเกินไปครับมันกว้างเกินไปคือเจ้าตัวซิลิโคนเองนะครับ ถึงจะมีสมบัติที่ยืดหยุ่นดีได้ก็ตามแต่ไม่สามารถนำไปใช้เป็นการประสานใต้ท้องเรือได้นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ งองูนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับสิบห้า พอลิเมอร์ในข้อใดที่มีสมบัติโค้งงอได้อ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อนและแข็งตัวเมื่ออุณหภูมิลดลงสามารถนำไปหลอมเหลวและขึ้นรูปใหม่ได้นักเรียนขีดเส้นใต้นะครับ โค้งงอได้อ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อนและแข็งตัวเมื่ออุณหภูมิลดลง ที่สำคัญคือไปขึ้นเป็นรูป ใหม่ได้ ขึ้นรูปขึ้นรูปใหม่ได้ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจากสมบัติที่เขาให้มาตัวนี้ จะเป็นพอลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกประเภท เทอร์โมพลาสติกนะครับซึ่งเราสามารถนำไป หลอมเหลวหรือว่า ขึ้นรูปใหม่ได้นำไปกลับนำกลับไปรีไซเคิลได้ตัวนี้นะครับ มาดูข้อกอไก่ พอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบร่างแห พอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบร่างแหนี้เป็นคุณสมบัติ นะครับ เป็นคุณสมบัติของพลาสติก ที่อยู่ในประเภท พลาสติกเทอร์โมเซต ซึ่งเราไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลใหม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงผิดนะครับ ส่วนข้อขอไข่โพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบตาข่าย ซึ่งคำว่าตาข่ายกับคำว่าร่างแหตัวนี้มันคือข้อความเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อกอไก่กับข้อขอไข่จึงเหมือนกันจึงผิดไปด้วยกันเลยนะครับ มาดูข้อคอควาย พอลิเมอร์ที่เกิดจากปฏิกิริยา polymerization แบบต่อเติม ซึ่งพอลิเมอร์ที่เกิดจาก polymerization แบบต่อเติมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ เช่นพวก โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีสไตรีนนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จัดเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ หรือเราเรียกว่าเทอร์โมพลาสติกนะครับ ส่วนข้ององูตัวนี้นะครับเป็น พอลิเมอร์ที่เกิดจากปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่น ซึ่งแบบควบแน่นตัวนี้มันก็จะกำจัดน้ำ แล้วก็แอมโมเนีย แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ มีมีโมเลมีโมเลกุลขนาดเล็กออกมาด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น เทอร์โมไอพลาสติกเทอร์โมเซตนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าคำว่า polymerization แบบต่อเติมหรือว่าแบบเติมเนี่ยกับ polymerization แบบควบแน่นเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากหนังสือเคมีเล่มสีเขียวหน้าที่ ห้าสิบ นะครับ หน้าที่ ห้าสิบ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด สองหน้านี้ในหัวในหัวข้อ สี่จุดสอง การสังเคราะห์พอลิเมอร์นะครับ แล้วก็เอกสารที่ศึกษาเพิ่มเติมได้ก็คือเอกสารที่ครูได้แจกให้ หรือนักเรียนสามารถดาวน์โหลด ในเว็บไซต์ที่อยู่ใน Facebook ได้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในลักษณะตัวนี้ครับการ เกิดพอลิเมอร์ ซึ่งจะเป็น polymerization แบบต่อเติมที่หลักๆก็คือว่าคำว่า polymerization แบบต่อเติมนี้มันก็คือ เอ่อเกิดจากนะครับเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอน นะครับโมโนเมอร์ที่มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอน ตัวนี้นะครับจากตัวอย่างที่เห็น ซึ่ง ตัวนี้พันธะคู่ตัวนี้ก็จะแตกออกนะครับแตกออกกลายเป็นพันธะเดี่ยวแล้วก็จะมีเจ้าไฮโดรเจนและสารตัวอื่นๆมาเกาะ นะครับมาเกาะกันไปเรื่อยๆที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดเป็นแบบต่อเติมนี้จะต้องเป็นโมโนเมอร์ที่เหมือนกัน นะครับโมโนเมอร์ที่เหมือนกันหรือเราเราเรียกว่าโฮโม พอลิเมอร์นะครับโฮโมพอลิเมอร์ ก็คือ พอลิเมอร์ที่เหมือนกัน อ่ะตัวนี้นะครับโฮโมพอลิเมอร์คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันทั้งหมด นะครับทั้งหมด แล้ว